อ่ะนะฮะจำหัว เก๋งกับกระบะตัวนี้ได้ไหม นะใครจำได้บ้างนะครับ ที่ผมขายมา เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว นี่กระบะ ของมิซูนี่ จำได้ไหม กับหัวเก๋ง นะฮะนี่จำได้ไหม115สองหัวที่เอามารถสไลด์มาส่ง โอ้ แสดงว่าเอาลอก เอาโซ่ล่ามไว้เลยเดี๋ยวมันวิ่งนะนี่เห็นไหมตัวแรงเห็นไหมนี่ นะฮะนี่ตึงๆเลยนี่โอ้ยังตึงๆเลยครับ นะฮะเอาโซ่ล่ามไว้เดี๋ยวมันวิ่งหนี เอาเดี๋ยว มาดูกันนะครับวันนี้มาอยู่ที่ อู่ช่างปีนะครับจังหวัดโคราชนะครับ วันนี้เรามาส่ง ของนะเดี๋ยวคลิปหน้าเขาไปดูกันว่าส่งของอะไรแต่วันนี้มาดูบรรยากาศใน อู่ช่างปีที่โคราชก่อนนะครับมีคนเดียวลูกน้องไล่ออกหมดแล้วแกบอก <laughs> นะเอาเดี๋ยวมาดูนะฮะคันนี้นะฮะที่ พอขายมาแล้วคนบอกว่าโอ้ขายไปเสียดายจังเลยนะฮะ เสียดายว่าไม่ได้ขายโอ้หัวนี้ผมมา เกือบปีนะฮะ ยังไม่ได้ขายคันนั้นก็เกือบปีก็ยังไม่ได้ขายพอขายออก มาสองหัวปุ๊บเหลือมีเลยครับ เคยเป็น บ้างไหมพ่อค้าหรือว่าคนเคยขายของอย่างเงี้ยนะฮะ พอขายปุ๊บก็ บอกว่า เสียดายนะฮะ ว่าไม่ทันอย่างนี้โอ้โห <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะ ผมก็เจอหลายครั้งอยู่ นะเอาเดี๋ยวมาดู หัวนี้นะฮะมีสองหัวที่ผมเอามาเดี๋ยวเขาขึ้นรูปแล้ว นะฮะตัวนี้จะเป็นทำเป็น รถดัมครับดัม900นี่ ดัม900ครับยาง900โอ้ แกทำออกมาได้ดีอยู่นะนี่ ดูไกลๆ จับพวงมาลัยแล้วคัสซีตัวนี้เป็นของอะไรเนี่ย เดี๋ยวน่าจะดึงตัวนี้ออกแล้วมั้งครับ ฮะ อะไร อะไร ฮะ แมน แมน เออ หัวเก่ง เอาเดี๋ยวมาดูนะตัวนี้น่าจะเป็นหัวฮีโน่ หัวฮีโน่ครับ KL KR ป่ะ ใช่ เดี๋ยวเบอร์ดูคันนี้ก่อน นี่หัวของเราเขาวางแล้ว น่าจะวาง โอ้ วางได้ขึ้นพอดีเลยมั้งนี่ หัวล็อกกี้นะ วางบอสเป็นของฮีโน่แล้วนี่ตัวนี้ คัสซีของฮีโน่เลยดูลักษณะแล้ว ไปวางเครื่อง 6BB นะพวงมาลัย power
เอาโซ่มาใส่เกี่ยวนี่ถึงจะมา
โอ้แต่งได้พอดีเลยครับ ไม่ได้แปลงเลยหัว เนี่ย พอดีเป๊ะเลย ขาดีดของ ล็อกกี้ ขาหัวล็อกกี้แต่วางหัวคัสซีฮีโน่ เอาไปไหนครับเนี่ย
พี่เดี๋ยวเขาจะถอยออก
อ๋อ
เทียบกันหมด
บอแมน3 JCM ว่ะ คัสซี JCM โอ้ตัว เกียร์ J 5เกียร์ใส่เกียร์ฝากเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับแท่นเตี้ยของป๋าแกทำขายนะ ป๋าที่ ซื้อรถกับผมไปซื้ออะไรพวกนี้นะเดี๋ยวเอามาส่งอีกล็อกหนึ่ง มาดูแท่นเตี้ยตัวนี้นะฮะ เขาจะแปลงเป็นอะไรเนี่ย10 ล้อแท่นเตี้ยนี่หายากเหลือเกิน เนี่ย ฮะ นี่ดิกระบะวีโว ก็นั่นดิ
โอ้แล้วมาอะไรมั่ง
ยับปุ๊บเลย
โมเดียวกัน โมเดียวไป
เออ อันนี้น่าจะเป็นของไอ้เหมือนของล็อกเล็กเลย โอ้เข็ดแถว สองเพลา โอ้แคะครับ10 ล้อแคะเขาเรียก KR ครับคัสซีของ KR KR ในเครื่อง EH 100 <laughs> นี่ ช่วงล่าง EH 100แต่ได้โอ้โหช่วงล่างยาวคัสซียาวเลยนี่ทำเทรลเลอร์คือรถเกี่ยวเนาะ วางเครื่องใหม่ วางเครื่องใช้หัวตัวนี้เรนเจอร์ตัวนี้ นี่กำลังทำใหม่แต่ตัวนี้ ต้องได้ตีกล่องออกมานะครับ ตีกล่องออกมาคัสซีไม่รองรับ โอ้แกใช้เหล็กหนามากเลย นี่ใช้เหล็กหนามาก เอาเพิ่นจะย้ายลอกออกมาป่ะเพิ่นจะย้าย น่าจะย้ายไอ้นี่ออกมามั้ง กระบะตัวนั้นไม่รู้ว่าแกจะมาใส่ตัวไหนนะสองเพลาตัวนั้นนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นธุรกิจครอบครัวแล้วมั้ง อะไรก็พอมีนะเนี่ยพอเก็บใส่ได้อยู่นะแก อยู่ลึกๆครับอยู่ลึกไม่ได้ติดถนน เท่าไหร่ นะแต่พื้นที่แกก็เยอะอยู่ เอา เดี๋ยวมาเคลียร์ของตรงนี้นะฮะเอากระบะลงก่อน นะฮะเพราะว่าหัวหน้าสอนกำลังขับ6 ล้อมานะฮะ น็อตหัวมันเสียบมั้ง แต่มันคาน็อตตรงนั้นอะ น็อตตรงนั้นมันเสียบลงดินเลยนะ เอาน็อตขึ้น ติดน็อต ติดหัวน็อต ว่าทีนี้ อันนี้คือจะเคลียร์ออกแล้วก็เอาลอกนะ เอาลอกตัวนี้ไปยกกระบะออกลงครับ กระบะที่เราเอามาส่ง โอ้โหตัวนี้ครับ กันชนครับยังสวยเลย เลดแท้เลย <laughs> ไม่แท้หรอกมันชุบแหละแต่สวยเลยแหละ น่าจะถอดออกมั้งนะครับน่าจะใช้แล้วล่ะแต่เขาถอดออกนะ ของไอ อะไรล่ะ360อ่ะใครเคยมาอู่นี้ก็ลองคอมเมนต์มานะฮะ โอ้โหเครื่องดัดเหล็ก มีวินด้วย ใช้เกียร์85เป็นตัวทด เป็นไฮบริดครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะเดี๋ยวมาคอยชมนะฮะว่าเราเอา อันไหนมาส่งให้ ลูกค้านะอันนี้ไม่ได้ส่งให้อู่นะแต่ไม่ใช่ว่ามานะ แต่จะส่งให้ เขาเรียกอะไร ให้พวก ป๋าแกนะแกอยู่สกลแต่แกให้เอามาส่งที่อู่นี้นะที่เอามาส่งหัวเก๋ง2อันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไร การอีก 2-3 อย่างนะแกจะวางหัวไหนไม่รู้ว่าแกซื้อกับ วุฒิชัย โอ้น่าจะหัวนั้นล่ะนะ คัสซีช่วงล่างนะน่าจะมาวางใส่หัวนั้นล่ะสวยเลยเดี๋ยวคอยชม นะว่าจะสวยไหม นะเดี๋ยวผมพามา ดูนะครับว่า คลิปหน้าครับ